ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็มาเจอกันเป็นคลิปที่ 3 เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นถึงคิวของหนังสือพรเทพนะครับ หนังสือที่ FC หลายท่านรอคอยนะครับ ก็เด่นที่วันนี้เด่นที่ 5 กับ 4 5 กับ 4 ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนเหมือนเช่นเคยนะครับ คำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องแอดchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็มาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้หนังสือพรเทพ เมื่อก่อนเคยเข้าหลายงวดติดนะครับ ก็อันนี้ก็หลุด ตัวรองมานะครับ แต่ว่าจับคู่ไม่ผ่านเนาะ เด่นที่ตัวรองมานะครับ ให้เด่น 4 กับ 3 นะครับ รอง 2 เนาะ ก็มี 2 นะครับ แต่ไม่มี 2 5 กับ 2 2 นะครับ ก็วันนี้ก็ตามต่อนะครับ อาจจะถึงคิวมาหรือเปล่านะวันนี้เนาะ งั้นก็เน้นไปที่ 7 กับ 8 นะ 7 8 แล้วก็ 9 นะ เน้นไป 9 หางนะ 9 หางเนาะ 5 57 58 52 59 47 48 42 แล้วก็ 49 นะ 37 38 32 แล้วก็ 39 นะ มาดูที่หน้านี้นะ มาดูที่หน้านี้นะ หมัดเด็ดนะ 4 กับ 7 นะวันนี้ 4 กับ 7 งวดที่แล้วรู้สึกจะไม่เข้านะหมัดเด็ด ไม่เข้านะ ก็ตามต่อนะวันนี้ ทำที่ VP นะ 5 กับ 7 งวดที่แล้ว 3 กับ 4 นะ 3 กับ 4 ตามต่อนะวันนี้ ที่หน้านี้กันเลยนะ ให้แคปไปดูก็แคปไปนะครับ เลขดับ ใครที่ชอบสายเลขดับนะ ก็มาที่หน้านี้เนาะ วันที่แล้วเขาเข้า52นะครับ เลขท้าย2ตัว ใช่รางวัลที่1นะ ให้เลขท้าย2ตัวนะไม่เข้าเนาะไปเข้าบนนะ52 52นะตามต่อวันนี้เนาะ ใครที่ตามอยู่นะ ออกไปกันต่อนะวันนี้คุณ อินให้1คุณแดงให้0แล้วคุณจอยให้6นะ14 17แล้วก็15นะวันนี้ ชาวบ้านบอกเลขนะ วันที่แล้วเสียดายนะไม่มี52เนาะ1 4 5นะ53นะใกล้เคียงสุด53เนาะ ก็ตามมาต่อนะวันนี้ แค่ไปยังครับ2ล่างออก22นะก็เข้าไปที่เลข5นะ แคปไว้นะแคปไว้ แล้วก็มาแคปของใหม่นะครับ ก็ตามต่อนะวันนี้เนาะ นับชาวบ้านบอกเลขนะ มาที่หน้านี้นะ วันที่แล้วก็เสียดายเนาะ4ไม่มาตามนัดนะ4วันที่แล้วหลุดนะสัญจรนะสัญจร ไม่เข้านะวันที่แล้วไม่เข้าเนาะ เป็นสัญจรครับ ก็ตามต่อนะตามต่อเนาะ ดูที่หน้านี้นะ เพชรน้ำงามนะ วิ่ง 100% นะ427นะวันนี้427ใครที่ตามอยู่ก็มารับไปนะ5กับ7ต้องติดมาแน่นอนครับ1ตัว แม่นจริงกับ นี่ให้ชนกันนะ วันที่แล้ว3 4 5นะมาที่5เนาะ ออก52เนาะ วันนี้5กับ7นะตัวเดียวกันเนาะ ตัวเดียวกันนะ สามอาจารย์ชนกันที่7เนาะ7 7 7นะครับ งวดที่แล้วสามอาจารย์ ชนกันที่5 3 4 5 3 4 5มาที่5เนาะ วันนี้ชนกันที่7นะครับ7 7จะมาได้ไหมนะครับ งวดที่แล้ว โชคดีช่วยคนจนเข้านะ ไม่รู้จะเข้าต่อเนื่องปะนะแคปไปดูนะ นี่นะครับเข้า22จะบนก็เข้าไปที่52นะ2 5 2 2 2นะ ก็ตามต่อนะวันนี้เนาะ เด่นบน5กับ4นะ5กับ4เดี๋ยวแอดขอดูงวดก่อนหน้านั้นก่อนนะครับ งวดก่อนนั้นนะเข้าล่างนะเข้าล่างนะ37เด่นล่างรู้สึกจะเข้ามา2งวดนะ2งวดแล้วเนาะ งวด87นะอ๋อ87ก็เข้าเนาะ89 8ล่าง87 7กับ5 3ตัวเข้ามาหลายงวดนะครับ140นะครับงวดนี้ เด่น3ตัวนะครับ เข้ามาหลายงวดติดนะครับตั้งแต่งวดที่ออก87นะครับ วันนี้140นะครับ140โอ้เดินยาวมากนะครับแอดเพิ่งจะเห็นนะ แอดเพิ่งจะเห็นเนาะ นี่นะครับงวด วันที่ออก37เนาะ ให้347นะครับ ออก37เนาะวันนั้น งวดที่แล้วนะ วันที่แล้ว012นะมาที่2เนาะให้เบิ้ล22นะ เอาเข้ามาหลายงวดติดนะครับตั้งแต่ที่ออก88นะครับไอ้87นะครับ เอาตั้งแต่งวดที่ออก87เนาะ FC นะครับ เดินยาวมามากนะครับเดินยาว วันนี้เราเพิ่งจะเห็นไม่รู้ว่าจะหลุดอีกเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าจะหลุดอีกไหม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเนาะ ส่วน FC เก่าก็ฝากช่วยดูโฆษณาแอดด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องได้ทำคลิปดีๆให้ FC ได้ดูได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะก็ขอบคุณเจ้าของหนังสือทุกเล่มนะครับที่แอดเอามารีวิวนะครับก็ฝากขอบคุณบรรณาธิการด้วยนะครับ ที่ทำหนังสือดีๆมาให้เราได้ชมได้อ่านเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ